สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสิงห์หลังโกครับ และเช่นเคยครับวันนี้ผมก็ได้เตรียมคู่บอลดีคู่บอลเด็ดมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ทุกท่านอีกเช่นเคยครับ กับคู่บอลในวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคมครับ วันนี้เนี่ยเป็นศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะฮะในคู่ตี 3ทุกคู่เลยครับ เป็นนัดสุดท้ายของรอบ league stage แล้วนะฮะก็วันนี้จะได้รู้แล้วครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะได้เพย์ออฟหรือใครจะตกรอบครับตอนนี้เนี่ยยังคู่คี่สูสีกันหลายๆคู่เลยนะครับยังมีลุ้นกันอยู่ทุกคู่เลยว่าจะได้ไปต่อหรือว่าจะหยุดอยู่แค่รอบนี้ครับส่วนกติกาของยูโรปาลีกปีนี้นั้นก็เหมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็คือว่าแข่งทั้งหมด 36 ทีมเนี่ยจะคัด 8 ทีมเนี่ยเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติไปเลยครับส่วนอันดับที่ 9 ถึงอันดับที่ 24 เนี่ยต้องมาจับคู่เพื่อเพลย์ออฟกันเพื่อหาอีก 8 ทีมที่เหลือฮะเข้าไปสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับก็จะเป็น step นี้เหมือนกันหมดครับทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูฟ่ายูโรปาลีกเลยฮะโดยในวันนี้ผมก็ได้เตรียม 5 คู่เด็ดๆ 5 คู่โดนๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆกันนะครับคู่แรกนะฮะเป็น Steaua Bucuresti ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่ที่2นะครับเป็นไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Elfsborg ครับคู่ที่3ฮะเป็น Twente พบกับ Besiktas ครับและคู่ที่4ครับหมาป่าโรม่าฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับคู่สุดท้ายนะฮะเป็นบิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้ครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาลาตาสลายฮะคู่นี้นี่ต้องลุ้นกันแน่ๆครับเพราะว่ายังมีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบอัตโนมัติกันได้ทั้งคู่เลยครับและสำหรับเพื่อนๆท่านไหนถ้าชอบนะฮะรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกับช่องของผมด้วยนะครับตอนนี้กำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุดเลยครับและนอกจากนั้นนะฮะผมยังมีโบนัสพิเศษดีๆให้สำหรับเพื่อนๆที่เป็นคอสายกีฬานะฮะเรามีโบนัสให้เพิ่มเติมเนี่ยถึง 20% เลยนะทุกคนเยอะมากๆเลยนะฮะถ้าใครสนใจนะครับเข้าไปที่บ้านเขียวของเรานะครับและพิมพ์ @siam212 ฮะเข้าไปพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะตอนนี้มีทีมงานรอพูดคุยให้ข้อมูลอยู่ครับเข้าไปคุยไปสอบถามกันได้เลยครับตอนนี้ครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์คู่บอลที่เราเตรียมกันมาก่อนดีกว่าครับมาเริ่มกันที่คู่แรกของเรานะครับกับศึกยูโรปาลีกในเวลาตี 3นะฮะวันนี้เจ้าบ้านเป็น Steaua Bucuresti ครับจ่าฝูงลีกโรมาเนียครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแฮนดิแคปคู่นี้นี่เปิดมาเป็นทางแมนยูนะครับต่ออยู่ที่ 1 ลูกฮะโดยมีเพดานสกอร์สูงต่ำอยู่ที่ 2.5 ต่อ 3 ครับส่วนอันดับตารางคะแนนใน league stage ตอนนี้นี่ทางแมนยูฮะอยู่อันดับ 4 ของตารางครับแข่ง7นัดมี 15 แต้มครับชนะ 4 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครเลยครับยิงได้ 14 และเสียไป 9 ครับลูกได้เสียเนี่ยบวกลบอยู่ที่ 5 ลูกครับส่วนทางฝั่ง Steaua Bucuresti ฮะตอนนี้แข่ง7นัดมีอยู่ที่ 14 แต้มครับชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับยิงได้ 10 และเสียไป 7 นะครับลูกได้เสียบวกลบอยู่ที่ 3 ลูกครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เจ้าถิ่นบูคาเรสต์เนี่ยยังอยู่ที่ 8 ของตารางครับก็ยังอยู่ติ่งๆไม่ชัวร์ว่าจะได้เข้ารอบ 16 ทีมอัตโนมัติหรือเปล่าครับที่จริงก็ทั้ง 2 ทีมนะครับแมนยูวันนี้เนี่ยไม่ว่าใครเนี่ยก็ห้ามแพ้ครับแต่แมนยูดีหน่อยครับอาจจะเสมอได้ครับ วันนี้ผมว่าคู่นี้เนี่ยใส่กันแน่นอนฮะโดยเฉพาะเจ้าถิ่นสเตโอบูคาเรสต์เนี่ยน่าจะต้องชนะไว้ก่อนครับเพื่อที่จะการันตีในการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายครับส่วนทางฝั่งแมนยูวันนี้ผมก็คิดว่าไม่น่าจะ rotation เยอะครับก็น่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดที่พอจะเอามาสู้ได้ครับเพราะว่าถ้าได้เข้ารอบอัตโนมัติเนี่ยก็ยังดีกว่าไปเพย์ออฟครับเพราะไม่ต้องมาเหนื่อยแข่งเพิ่มครับเพราะแค่นี้นี่ก็ตารางแน่นอยู่แล้วฮะผมว่าวันนี้เนี่ยน่าจะสู้กันสนุกสูสีเลยทีเดียวครับคู่นี้ครับส่วนฟอร์มของเจ้าถิ่นบูคาเรสต์ตอนนี้นี่ 10 นัดล่าสุดทุกรายการเนี่ยชนะ 5 เสมอ 3 และแพ้ไป 2 ครับ โดยที่ถ้าดูสถิติในรายการนี้นะครับ 4 นัดล่าสุดเนี่ยสเตโอบูคาเรสต์ก็ยังไม่แพ้ใครนะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 ครับ นัดล่าสุดนี่ก็คือบุกไปชนะคาราบักถึงถิ่น 3-2 เลยครับ ส่วนทางฝั่งแมนยูฮะตอนนี้เนี่ยฟอร์มกระท่อนกระแท่นครับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีครับ นัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งบุกไปเอาชนะฟูลแลมได้ 1-0 แบบไม่ค่อยมีทรงเท่าไหร่ครับถ้าดู 10 นัดล่าสุดทุกรายการเนี่ยแมนยูชนะได้แค่ 3 เองฮะและเสมอ 2 โดยที่แพ้ไปถึง 5 เกมเลยครับแต่ถ้าจะดูแค่ในยูโรปาลีกตอนนี้แมนยูก็คือฟอร์มดีมากๆครับ 4 นัดล่าสุดเนี่ยชนะ 4 เกมรวดเลยครับไม่เสมอไม่แพ้เลยฮะนัดล่าสุดคือเปิดบ้านเอาชนะกลาสโกว์เรนเจอร์ไปได้ 2-1 ครับก็ถ้าดูแค่ถ้วยนี้ก็ยังถือว่าแมนยูฟอร์มดีอยู่ครับวันนี้ก็น่าจะได้ลุ้นฮะเพราะว่ายังไงนี้ก็ต้องเอาชนะไว้ก่อนอยู่แล้วครับข้ามมาดูความพร้อมของตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมครับ ตอนนี้แมนยูยังขาดตัวผู้เล่นหลักๆก็คือเป็นเมสันเมาท์นะฮะ ตอนนี้เพิ่มมาก็คือเป็นมานูเอลอูกาเต้ครับที่ยังเจ็บอยู่ครับ ส่วนตรงนั้นก็เป็นตัวเดิมๆครับลุคชออีแวนเหมือนเดิมครับ ส่วนทางฝั่งบูคาเรสต์เนี่ยตัวหลักที่เจ็บก็จะเป็นโอลาลูครับลิซันดูแล้วก็โป๊ปสคูฮะ ถ้ามาดู line up ตอนนี้ที่ผังขึ้นมาเนี่ยสเตโอบูคาเรสต์นี่มาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นสเตฟานธโนวานูฮะกองหลัง4ตัวเนี่ยเป็นครีตูฮะเกซาน่าฮะดาวาแล้วก็ราดูโนวิชครับคู่กลางนี้เป็นอาเดนซุดแล้วก็มาลคอมเอจูมาฮะแนวรุก3ตัวใช้เป็นเดวิสมิคูเลสคูฮะฟอรินทานาเซ่มาริอุสสเตฟานเนสคูฮะส่วนหน้าตัวเป้าใช้เป็นดานิเอลเบอริเกียครับส่วนทางฝั่งปีศาจแดงวันนี้มาในระบบ 3-4-2-1 เช่นเคยครับผู้รักษาประตูหนึ่งในผังขึ้นมาเป็นอัลไทบายินเดียนะฮะกองหลัง3ตัวเป็นเลนี่โยโรครับมัทไทเดลิกแล้วก็ลิซันโดมาติเนสครับวันนี้นี่แม็กควายหลุดเป็นสำรองครับวิงแบ็กทางด้านขวาใช้เป็นมัสลาอุยฮะวิงแบ็กทางด้านซ้ายวันนี้ขึ้นมาเป็นไทเรลมาเลเซียครับไม่ใช้ดาโลลูกรักจริงๆเหรอครับนี่นัดนี้ส่วนคู่กลางนะครับในผังขึ้นมาเป็นคอริเยอร์ครับคู่กับบรูโน่แฟร์นันฮะโดยมีแนวรุก2ตัวหลังกองหน้าก็คือเป็นคริสเตียนเอริกเซนกับอามัดดิยาโลครับโดยศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยเป็นโจชัวเซ็กซีฮะตามผังที่ขึ้นมาครับและสำหรับคู่นี้นี่ที่มีเงื่อนไขเป็นแมนยูต่ออยู่ที่1ลูกเนี่ยวันนี้ผมว่าวันนี้ทางด้านสเตอัวบูคาเรสต์นี่น่าจะบุกใส่อยู่ครับเพราะเล่นเป็นเจ้าบ้านครับเพราะว่าเสมอไม่น่าจะการันตีฮะถ้าชนะนี่การันตีมากกว่าครับส่วนทางฝั่งแมนยูผมว่าวันนี้น่าจะมาเล่นรัดกุมครับเสมอไว้ก่อนครับเสมอก็มีสิทธิ์เข้ารอบแล้วครับวันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสที่แมนยูได้เล่นเกมสวนที่แบบถนัดฮะผมว่าวันนี้แมนยูอาจจะพลิกเอาชนะได้2-0เลยครับผมว่าเพื่อนๆอยู่ฝั่งแมนยูดีกว่าครับ มาต่อกันคู่ที่ 2 ของเรานะครับกับศึกยูโรปาลีกในเวลาตี 3ครับเจ้าถิ่นเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดรังท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมฮะต้อนรับการเยือนของเอลฟ์บอกยอดทีมจากลีกสวีเดนครับแฮนดิแคปคู่นี้นี่เปิดมาเป็นเจ้าถิ่นฮะต่ออยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งเลยฮะโดยมีเพดานสกอร์สูงต่ำอยู่ที่ 3.5 ครับถ้าดูจากตารางคะแนนลีกสเตทแล้วเนี่ยทางสเปอร์ครับตอนนี้อยู่อันดับ 6 ของตารางครับแข่ง 7 นัดได้ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับมีอยู่ที่ 14 แต้มฮะยิงได้ 14 และเสียไป 9 ครับตอนนี้แต้มบวกลบอยู่ที่ 5 ลูกครับส่วนทางฝั่งเอลฟ์บอกนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 20 ของตารางครับแข่ง 7 นัดเนี่ยมี 10 แต้มครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับยิงได้ 9 และเสียไป 11 ฮะลูกได้เสียเนี่ยติดลบอยู่ 2 ลูกครับถ้าดูจากตารางแล้วตอนนี้เนี่ยสเปอร์ก็ยังไว้วางใจไม่ได้ครับยังไม่ได้เข้ารอบแบบ 100% ครับส่วนทางฝั่งเอลฟ์บอกเนี่ยถึงแม้จะอยู่ในโซนของเพลย์ออฟก็ตามครับแต่ยังมีสิทธิ์โดนเขี่ยตกรอบอยู่ดีครับถ้าวันนี้แพ้นะฮะตอนนี้เนี่ยผมว่าเอลฟ์บอกนี่น่าจะบุกมายันให้ได้เต็มที่เลยครับบุกมาอุดแน่ๆครับส่วนสเปอร์นี่ก็น่าจะเดินเกมรุกแบบเต็มสูบแน่นอนฮะต้องเอาชนะไว้ก่อนครับเพื่อการันตีว่าจะเข้ารอบแน่นอนฮะถ้าสเปอร์เอาชนะได้นี่ก็คือเข้ารอบแบบอัตโนมัติได้แน่ๆเลยครับวันนี้ครับส่วนทางฝั่งเอลฟ์บอกนี่ถ้าแพ้นี่ก็มีโอกาสสูงที่จะโดนเขี่ยตกรอบครับเพราะว่าห่างจากอันดับที่ 25 แค่ 2 แต้มเองเท่านั้นฮะและอันดับ 25 นี่คือปอร์โต้ด้วยครับวันนี้นี่ก็น่าจะมีสิทธิ์ชนะแล้วก็แซงเอลฟ์บอกได้แน่ๆครับส่วนฟอร์มการเล่นของสเปอร์ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยดีครับ10 นัดล่าสุดทุกรายการเนี่ยชนะได้แค่ 2 เกมเท่านั้นครับเสมอ 2 และแพ้ไปถึง 6 เกมเลยทีเดียวครับนัดล่าสุดที่เล่นก็คือในพรีเมียร์ลีกครับเปิดบ้านแพ้กับเลสเตอร์ที่ฟอร์มไม่ดีเลยนะฮะแพ้ไป2-1 ครับส่วนถ้าดูแค่ในยูโรปาลีกเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีฮะสำหรับฟอร์มของสเปอร์ครับ4 นัดล่าสุดเนี่ยชนะได้แค่แมตช์เดียวครับเสมอไป 2 และแพ้ไป 1 ครับ ดีที่ว่านัดล่าสุดเนี่ยบุกไปอัดฮอฟเฟนไฮม์ได้3-2 ครับวันนี้ก็ยังมีลุ้นครับเพราะว่าเจอทีมที่ชั้นวรรณะต่ำกว่าครับส่วนทางฝั่งเอลฟ์บอกในตอนนี้เนี่ยครับฟอร์มถือว่าจัดจ้านอยู่ฮะ10 นัดล่าสุดทุกรายการเนี่ยชนะถึง 6 ครับเสมอ 2 และแพ้ไป 2 ครับนัดล่าสุดก็คือในยูฟ่ายูโรปาลีกนะฮะที่เปิดบ้านเอาชนะนีสได้ไป1-0นะครับก็ต้องมาดูกันว่าวันนี้จะยันเสมอสเปอร์ได้หรือเปล่าครับแต่เอาจริงๆเอลฟ์บอกเสมอนี่ก็ยังเสี่ยงที่จะตกรอบอยู่ดีนะแต่ถ้าใช่บุกมาเอาชนะสเปอร์นี่ก็คงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับเป็นเรื่องที่ยากมากครับนอกจากว่าสเปอร์จะฟอร์มหลุดจริงๆฮะข้ามมาดูความพร้อมของตัวผู้เล่นทั้ง2ทีมครับถ้าขึ้นมาตามผังวันนี้นี่สเปอร์มาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นแบรนดอนออสตินฮะคู่เซนเตอร์ใช้เป็นเบนเดวี่กับดากูชินครับแบ็กสองข้างเป็นเปโดปอโลกับอาชิเกฮะกลาง3ตัวนี้ใช้เป็นเบิร์กวาวนะครับอิฟบิซูมาแล้วก็โรดิโกเบนตันคูฮะหน้า3ตัวนี้ใช้เป็นเมกี้มัวครับเดยันครูเชฟกี้และเป็นซนฮึงมินครับเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับส่วนทางฝั่งเอลฟ์บอกมาในระบบ 3-4-3 ครับผู้รักษาประตูใช้เป็นเพเทอร์สันฮะกองหลัง 3 ตัวนี้เป็นโฮเมนฮะอิบราฮิมบูฮารีฮะแล้วก็เทอร์รี่ยิกเว่ครับกลาง4ตัวนี้เป็นซิมอนเฮดลุนฮะทิโมธีโออูมาเซเนลี่แล้วก็นิคลัสเฮาส์ครับกองหน้า 3 ตัวนี้ใช้เป็นอาเบอร์เซเนลี่ครับอาเมดคาเซมแล้วก็จารามอับดุลไลครับถ้าดูจากชื่อชั้นของตัวผู้เล่นแล้วสเปอร์ก็ดูดีกว่าเยอะครับแต่ว่าบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับและยิ่งวันนี้นี่เงื่อนไขเปิดมาสูงมากๆสเปอร์ต่ออยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งเนี่ยผมว่าวันนี้สเปอร์แม้จะเล่นในถิ่นฮะแต่อาจจะชนะได้แค่2ลูกครับผมว่าไม่น่ายิงได้ถึง3นะเพราะว่าทาง Elfsborg ก็คงไม่ได้มาให้เฉือนง่ายๆอะครับในวันนี้ถ้าให้ผมฟันธงเนี่ยผมว่าสเปอร์เนี่ยเอาชนะได้2-0ครับไม่น่าจะเอาชนะพอครับวันนี้ให้เพื่อนๆอยู่ฝั่งทาง Elfsborg ดีกว่าครับมาต่อกันคู่ที่ 3 ของเรานะครับกับศึกยูโรปาลีกในเวลาตี 3ครับเจ้าถิ่นนี่คือ FC Twente ครับยอดทีมจากฮอลแลนด์ฮะเปิดบ้านพบกับเบซิกตัสนะฮะทีมยักษ์ใหญ่จากตุรกีครับโดยคู่นี้นี่แฮนดิแคปเปิดมาเป็นเจ้าถิ่นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับโดยมีเพดานสกอร์สูงต่ำอยู่ที่3ลูกเลยครับสำหรับอันดับตารางคะแนนในรอบ league stage ของทั้งคู่นะฮะตอนนี้เนี่ยเบซิกตัสอยู่อันดับที่24ของตารางครับแข่ง7นัดเนี่ยมีอยู่9แต้มครับชนะ3เสมอ0และแพ้ไป4ครับยิงได้10ลูกและเสียไป14ลูกตอนนี้มีลูกได้เสียอยู่ที่ -4 นะครับส่วน FC Twente เนี่ยแข่ง7นัดมีอยู่แค่7แต้มครับห่างแค่2แต้มเท่านั้นฮะชนะ1เสมอ4และแพ้ไป2นะครับยิงได้7นะฮะและเสียไป9ตอนนี้มีลูกได้เสียอยู่ที่ -2 ครับเรียกได้ว่าคู่นี้นี่คือคู่ที่ต้องชิงกันเองนะฮะในการที่จะเข้ารอบเพย์ออฟนะฮะถ้าใครชนะนี่มีโอกาสที่ได้ผ่านเข้ารอบเพย์ออฟแล้วครับและถ้าใครแพ้นี่คือได้ตกรอบทันทีแน่นอนครับแต่ถ้าออกมาเสมอกันเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะร่วงทั้งคู่ได้เลยนะครับตอนนี้เพราะว่าอยู่ปากเหวมากๆครับเบซิกตัสเนี่ยอยู่ที่24ก็คืออันดับสุดท้ายที่จะเข้าไปเล่นในเพย์ออฟได้ครับส่วนทเวนเต้นี่ตอนนี้อยู่ที่26นี้ก็คือตอนนี้ไม่ได้ไปแน่ๆครับตกรอบแน่ๆครับแต่ถ้าสามารถเอาชนะได้นี่คือจะถีบเบซิตัสเนี่ยลงมาตกรอบแทนละตัวเองเนี่ยขึ้นไปรอบเพย์ออฟแทนเลยครับมาดูฟอร์มการเล่นของทเวนเต้กันก่อนครับตอนนี้เนี่ย10นัดล่าสุดทุกรายการครับ FC ทเวนเต้เนี่ยชนะได้5ฮะเสมอไป1และแพ้4เกมครับและถ้าดูแค่ศึกยูโรปาลีกตอนนี้5นัดล่าสุดเนี่ยทเวนเต้ชนะได้1ครั้งครับเสมอ2และแพ้ไป2ครับนัดล่าสุดก็คือบุกไปชนะเมาโม่ได้ถึงถิ่นฮะ3-2ครับส่วนทีมเยือนเบซิตัสตอนนี้เนี่ย10นัดล่าสุดทุกรายการเนี่ยฟอร์มดีครับชนะ4เสมอ4และแพ้แค่2เกมเท่านั้นฮะส่วนในศึกยูโรปาลีก5นัดล่าสุดเนี่ยทางเบซิตัสเนี่ยชนะได้ถึง3เกมนะฮะแล้วก็แพ้ไป2เกมครับนัดล่าสุดนี้ไม่น่าเชื่อครับเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติกบิลเบาได้ถึง 4-1 เลยครับฟอร์มตอนนี้ไม่ธรรมดาครับถ้าจะให้ผมฟันธงคู่นี้นี่ครับโดยที่มีเงื่อนไขเป็นทเวนเต้ต่ออยู่ที่ครึ่งลูกฮะเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกเนี่ยผมว่าคู่นี้นี่สนุกแน่นอนครับเพราะว่าต่างคนต่างพ่ายไม่ได้ครับถ้าใครพ่ายนี่คือตกรอบทันทีครับต่างคนต้องต่างอยากเอาชนะเพื่อการันตีในการที่จะไปเล่นเพลย์ออฟให้ได้ครับแต่เบซิตัสนี่ถือไพ่ได้เปรียบกว่านิดนึงครับเพราะว่าถ้าเสมอนี่ก็อาจจะยังมีลุ้นที่จะเข้ารอบอยู่ครับแต่ถ้าทเวนเต้เสมอนี้ไม่ได้เลยครับต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นฮะ ถ้าเสมอนี่ยังไงก็ตกรอบฮะวันนี้ผมเชื่อว่าทางเจ้าถิ่นทเวนเต้นี่น่าจะบุกแหลกบุกหนักครับแต่ถ้าเบซิกตัสเนี่ยอดทนรับนิดสักนิดนึงแล้วสวนกลับเปี้ยงเดียวโป้งเดียวเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ที่จะน็อกทเวนเต้ได้เหมือนกันครับผมว่าคู่นี้เนี่ยจบลงด้วยผลเสมอ 0-0 หรือ 1-1 ครับให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งทีมเยือนเบซิกตัสได้เลยครับมาต่อกันคู่ที่ 4 ของเรานะครับกับศึกยูโรปาลีกเช่นเคยฮะเจ้าถิ่นเป็นหมาป่าโรม่าครับเปิดรังสตาดิโอโอลิมปิโกครับต้อนรับการมาเยือนของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในเวลาตี 3ครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาเป็นเจ้าถิ่นฮะต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับโดยมีเพดานสกอร์สูงต่ำอยู่ที่ 2.5 ต่อ 3 ครับส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกสเตทตอนนี้เนี่ยทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะแทบจะลอยลำเข้ารอบไปแล้วด้วยซ้ำครับตอนนี้เนี่ยแข่ง 7 นัดได้ไม่ถึง 16 แต้มเลยครับอยู่อันดับ 2 ของตารางเลยฮะชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับยิงได้ 14 และเสียไป 8 ลูกนะครับตอนนี้มีลูกได้เสียนี่บวก 6 ลูกเลยทีเดียวครับส่วนเจ้าถิ่นโรม่าตอนนี้เนี่ยยังลูกผีลูกคนฮะว่าจะได้ไปเล่นเพย์ออฟหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนี้แข่ง 7 นัดมีอยู่แค่ 9 แต้มเท่านั้นครับอยู่อันดับที่ 21 ของตารางเลยฮะแข่ง 7 นัดเนี่ยชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ไป 2 นะครับยิงได้ 8 ลูกและเสียไป 6 ลูกเนี่ยตอนนี้มีลูกได้เสียอยู่ที่บวก 2 นะครับก็ถ้าวันนี้ไม่ชนะก็เสี่ยงที่จะโดนแซงตกรอบได้เลยครับเพราะฉะนั้นหมาป่าโรม่าวันนี้ต้องไม่แพ้ครับถ้าชนะไว้ดีที่สุดครับและดูจากแฟรงก์เฟิร์ตที่น่าจะเข้ารอบไปแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะ rotation ตัวเยอะแค่ไหนฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของโรม่านะครับที่มาเจอแฟรงก์เฟิร์ตตอนที่สามารถพักตัวผู้เล่นได้ครับเพราะอาจจะเข้ารอบไปแล้วครับวันนี้หมาป่าโรม่านี่น่าจะใส่ได้เต็มที่เต็มเหนียวอยู่ครับถ้ามาดูฟอร์มการเล่นตอนนี้ของเจ้าถิ่นโรม่าเนี่ยก็ถือว่าดีด้วยนะครับ10 นัดล่าสุดทุกรายการเนี่ยชนะ 6 เสมอ 2 และแพ้ไป 2 ครับโดยที่เล่นเป็นทีมเหย้าตอนนี้หมาป่าโรม่าเนี่ยเล่นในบ้านดีมากๆครับตอนนี้ชนะมาแล้ว 6 เกมติดเลยฮะทุกรายการเนี่ยชนะมารวดเลยฮะ6 เกมครับก็ถือว่าเป็นสถิติเวลาเล่นในบ้านนี่แข็งแกร่งฮะแต่แมตช์ล่าสุดที่เล่นในยูโรปาลีกของโรม่านี่ก็คือบุกไปแพ้อาเซอักมาครับ0-1ครับแต่ในรายการนี้เวลาโรม่าเล่นในบ้านก็จะมีผลงานที่ดีครับส่วนใหญ่จะเป็นชนะซะเยอะด้วยครับส่วนไอทักแฟรงก์เฟิร์ตตอนนี้เนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ10 นัดล่าสุดทุกรายการชนะได้แค่ 4 ครับเสมอ 2 และแพ้ไป 4 เกมครับแต่ที่น่าสนใจก็คือเวลาเล่นเป็นทีมเยือนตอนนี้แฟรงก์เฟิร์ตอ่ะ5 นัดหลังสุดเนี่ยทุกรายการชนะได้แค่แมตช์เดียวครับและแพ้ไป 4 เกมเลยครับถึงแม้จะอยู่อันดับ 2 ของตารางในรอบ league stage นี้ครับแต่ว่าถ้าดูลึกๆแล้วเนี่ยเวลาเล่นในถ้วยนี้เวลาเล่นเป็นทีมเยือนครับแฟรงก์เฟิร์ตนี่ไม่ชนะเลยนะครับ5 นัดเนี่ยแพ้ไป 2 เกมเลยครับส่วนใหญ่จะเล่นดีเวลาในบ้านเท่านั้นฮะสำหรับไอทักแฟรงก์เฟิร์ตครับวันนี้ไปเยือนโรม่าที่เล่นในบ้านแข็งแกร่งเลยเนี่ยไม่รู้ว่าจะรักษาตัวรอดออกมาได้หรือเปล่าครับถ้าให้ผมฟันธงคู่นี้เนี่ยผมว่าโรม่าก็ยังดูดีกว่านะครับยิ่งมีเงื่อนไขต่ออยู่แค่ครึ่งควบลูกแล้วด้วยเนี่ยผมว่าโรม่าวันนี้ด้วยไฟบังคับให้ต้องเปิดเกมบุกเพื่อเอาชนะเพื่อความชัวร์ในการไปเล่นในเพลย์ออฟเนี่ยผมว่าวันนี้โรม่าน่าจะจัดหนักจัดเต็มแล้วก็น่าจะยิงได้ด้วยครับเพราะว่าในบ้านเนี่ยสถิติดีมากๆครับแข็งแกร่งมากๆครับชนะรวดมาแล้ว6 เกมติดด้วยฮะผมว่าวันนี้โรม่าเนี่ยน่าจะเอาชนะได้1-0หรือไม่ก็2-0เลยครับให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งหมาป่าโรม่ากรุงโรมได้เลยครับ มาถึงคู่สุดท้ายของเรานะครับกับศึกยูโรปาลีกในเวลาตี 3ครับเจ้าถิ่นเป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับรองจ่าฝูงจากลีกฮอลแลนด์ฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาลาตาสลายครับตอนนี้ที่เป็นจ่าฝูงของลีกตุรกีอยู่ครับแฮนดิแคปคู่นี้นี่เปิดมาเป็นต่อเสมอเลยนะฮะโดยมีเพดานสกอร์สูงต่ำอยู่ที่3ต่อ 3.5 ครับ ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกสเตทเนี่ยตอนนี้เจ้าถิ่นอาแจกฮะอยู่อันดับที่ 16 นะครับแล้วก็กาลาตาสลายอยู่อันดับ 9 ครับคู่นี้นี่มีโจทย์ต่างกันครับเพราะว่ากาลาตาสลายเนี่ยต้องชนะต้องติด1ใน8ครับเพื่อจะผ่านเข้ารอบไปเลยครับโดยไม่ต้องไปเพย์ออฟครับส่วนทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมเนี่ยตอนนี้ต้องชนะเหมือนกันครับเพื่อที่จะการันตีในการไปเล่นในเพย์ออฟแบบ 100% ครับเพราะถ้าแพ้มาเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะโดนแซงและตกรอบได้เหมือนกันครับสำหรับอาแจกครับถ้าวันนี้อาแจกไม่แพ้ก็ต้องเสมอไว้ก่อนครับเพราะว่าตอนนี้อาแจกเนี่ยแข่ง7นัดเนี่ยมีอยู่10แต้มครับชนะ3เสมอ1และแพ้ไป3ครับยิงได้14และเสีย7ครับมีลูกได้เสียอยู่บวก7ครับก็ถือว่ายังดีฮะลูกได้เสียยังเยอะอยู่ครับส่วนกาลาตาสลายเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับมีแค่3ทีมในรอบลีกสเตทเท่านั้นฮะในถ้วยยูโรป้าครับที่ยังไม่แพ้ใครก็คือมีลาซิโอแมนยูและก็กาลาตาสลายครับแข่ง7นัดได้มี13แต้มครับชนะ3เสมอ4แพ้0ครับยิงได้18และเสียไป14ครับมีลูกได้เสียอยู่บวก4ครับถ้าวันนี้กาลาตาสลายชนะเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าผ่านไปเล่นรอบ16ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติได้เลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อได้ว่าบุกกันแน่นอนครับบุกกันมันแน่นอนครับต่างคนต่างมีโจทย์ที่แตกต่างกันครับแต่ว่าน่าจะใส่กันเต็มแน่นอนครับสำหรับสถิติการพบกันของคู่นี้นี่เป็นกาลาตาสลายดูดีกว่านะครับพบกัน2ครั้งเนี่ยกาลาตาสลายชนะได้1และเสมอไป1ครับนะล่าสุดก็คือเปิดบ้านเอาชนะอาแจกไป2-1ครับแต่ถ้ามาดูฟอร์มการเล่นของอาแจกนั้นเนี่ยตอนนี้อาแจกฟอร์มดีฮะ10นัดล่าสุดทุกรายการเนี่ยชนะ5เสมอ1และแพ้ไป4เกมครับโดยที่เวลาเล่นเป็นเจ้าบ้านเนี่ยดีมากๆครับอาแจกเนี่ย10นัดล่าสุดทุกรายการเนี่ยเป็นเจ้าบ้านชนะได้ถึง7เกมเลยฮะเสมอ1และแพ้1ครับแต่ถ้ามาดูผลงานในยูโรป้าปีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งบุกไปแพ้สโกล่ามา1-0ครับก่อนหน้านั้นนี่ก็เปิดบ้านแพ้กับลาซิโอไป1-3ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนกาลาตาสลายฟอร์มตอนนี้ดีมากๆครับ10นัดล่าสุดทุกรายการเนี่ยชนะได้6เสมอ4และไม่แพ้ใครเลยครับและยิ่งสถิติเป็นทีมเยือนทุกรายการนี่ก็ดีมากๆครับไม่แพ้ใครมา9นัดติดแล้วครับสำหรับกาลาตาสลายครับโดยเฉพาะในศึกยูโรป้าลีกเนี่ยโอ้โหถือว่าฟอร์มแจ่มทีเดียวครับอย่างที่บอกครับยังไม่แพ้ใครเลยฮะและนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอดินาโมเคียฟได้3-3นะครับส่วนใหญ่จะหนักไปทางเสมอครับกาลาตาสลายฮะไม่งั้นนี่เข้ารอบไปนานแล้วครับถ้าจะต้องเลือกว่าวันนี้ใครจะเข้าวินเนี่ยถ้าดูจากเงื่อนไขที่เปิดมาต่อเสมอเนี่ยผมว่าวันนี้เนี่ยกาลาตาสลายเนี่ยดูดีกว่าอาแจกนะครับด้วยทั้งกลุ่มกำลังตัวผู้เล่นและก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยผมว่ากาลาตาสลายในปีนี้มาดีมากๆครับผมว่าเผลอๆเนี่ยเป็นเต็งแชมป์ของรายการนี้ซะด้วยซ้ำไปฮะถึงแม้อาแจกจะมีสถิติเวลาเล่นในบ้านดีก็ตามครับแต่ผมว่าวันนี้ไม่น่าจะต้านทานกาลาตาสลายได้ครับผมขอฟันธงว่าวันนี้กาลาตาสลายสามารถเอาชนะไปได้1-0แล้วก็สามารถเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายได้แบบอัตโนมัติแน่นอนครับให้เพื่อนๆอยู่ฝั่งทีมเยือนกาลาตาสลายได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 5 คู่ที่ผมนำมาวิเคราะห์เจาะลึกให้เพื่อนๆกันในวันนี้ครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงถูกใจไม่ถูกใจแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับและก่อนจากกันนะครับผมขอฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมด้วยนะครับอีกอย่างนึงครับตรุษจีนแบบนี้เนี่ยใครที่อยากได้อั่งเปาเป็นโบนัสสัก 20% เนี่ยอย่าลืมแอดเข้าไปที่บ้านเขียวของเรานะครับพิมพ์ @siam212 นะครับเข้าไปพูดคุยสอบถามเรื่องโบนัส 20% กับทางทีมงานของเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ทางสิงห์หลังโกต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ